จับจุดลงทุนกองทุนขึ้นแท่นไปกับกองไหนกองนั้น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการกองไหนกองนั้น หรือชื่อเดิมของเรานะคะ ก็คือรายการ Fund Spot ค่ะ และอยู่กับปริมปานวลิตเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะมาคุยกันในเรื่องของประเด็นความเสี่ยงธนาคารนะคะ ที่เขาถูกล้มกันเป็นแถบเลย เกิดเป็นวิกฤตระดับโลก แล้วก็ความเสี่ยงที่ลุกลามธนาคาร Credit Suisse ค่ะ ซึ่งก็ประเด็นปัญหานี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าดีลนี้จะจบนะคะ เพราะว่าทางการสวิสนะคะได้มีการไปเจรจาคุยแล้วก็ขอร้องนะคะ ให้ทาง ยู บี เอส เนี่ยเข้ามา take over ธนาคาร Credit Suisse ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าดีลจบแต่ความเสี่ยงก็ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าเกิดเป็นประเด็นใหญ่ประเด็นสำคัญที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าตราสาร เอ ที วัน นะคะของธนาคาร Credit Suisse เนี่ยจะถูกปรับลดลงให้มูลค่าเนี่ยเหลือศูนย์บาท ดังนั้นแล้วนะคะผู้ที่ถือตราสารชนิดนี้เนี่ยก็เลยไม่เหลือเงินไม่ได้รับเงินคืนเลยแม้แต่สักบาทเดียวค่ะ ก็เลยทำให้หลาย ๆ ท่านนะคะ เกิดคำถามว่าแล้วแบบนี้นะคะ กองทุนเนี่ยจะได้รับผลกระทบยังไงบ้าง ถ้าเราถือกองทุนอยู่หรือว่าเราได้รับคำแนะนำจากบล.เกียรตินาคินภัทรแล้วซื้อกองทุนแนะนำเหล่านั้น รวมไปถึงที่รายการ Fund Spot เนี่ยเคยแนะนำไปนะคะ จะได้รับผลกระทบแค่ไหน ได้รับผลกระทบยังไง เรามาดูกันค่ะ แล้ว เอ ที วัน คืออะไร เรามาทำความรู้จักกันสักนิดนึงนะคะ เอ ที วัน หรือว่า Additional Tier วัน เป็นหุ้นกู้แปลงสภาพแบบมีเงื่อนไขค่ะ เขาถูกออกโดยสถาบันการเงินนะคะ ที่ออกมาเพื่อป้องกันความล้มเหลว มีกลไกในการแปลงหนี้ให้กลายเป็นทุนอัตโนมัติค่ะ เมื่อเข้ากับเงื่อนไขบางประการนะคะ เช่น หากเวลาที่สถาบันการเงินเนี่ยมีปัญหาเกิดสัดส่วนเงินกองทุนลดต่ำลงกว่าที่กำหนดเอาไว้ ตรงนี้นะคะก็จะมีกลไกในการแปลงหนี้ตรงนี้ให้กลายเป็นทุนอัตโนมัตินะคะ ซึ่งถามว่าความเสี่ยงเนี่ยเป็นยังไง ความเสี่ยงเนี่ยถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ทำไมหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีการซื้อกับ เอ ที วัน กันไปนะคะ เพราะว่า เอ ที วัน เนี่ยมักจะให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยค่ะ เป็นพันธบัตรที่เสี่ยงที่สุดที่ธนาคารสามารถออกได้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยหุ้นกู้ประเภท เอ ที วัน จะถือว่าเป็นหุ้นกู้ที่ชั่วนิรันดร์แบบไม่มีกำหนดอายุการไถ่ถอนค่ะ ซึ่งสถานะของผู้ถือหุ้นกู้นะคะ ชนิดนี้เนี่ยตามเกณฑ์ของ Basel ทรี เนี่ยเขาก็จะได้รับเงินคืนในกรณีที่ธนาคารเลิกกิจการ ซึ่งก็เป็นลำดับที่ถัดมาจากเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์ผู้ฝากเงิน แล้วก็เจ้าหนี้สามัญของธนาคารค่ะ ซึ่งก็จะเห็นว่าตามหลักแล้วนะคะ จะมีความเสี่ยงที่น้อยกว่าผู้ถือหุ้นสามัญ ซึ่งหากธนาคารประสบปัญหาผู้ถือหุ้นกู้จะอยู่เหนือกว่าผู้ถือหุ้นในแง่ของการได้รับเงินคืนค่ะ ทั้งนี้นะคะ ภายใต้แผนการควบรวมกิจการของ ยู บี เอส ผู้ถือ เอ ที วัน ของ Credit Suisse เนี่ย ตอนนี้กลายเป็นกลุ่มเดียวค่ะ ที่ได้รับความชดเชยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ ก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ถือตราสาร เอ ที วัน ดังกล่าวที่ควรจะได้รับการคุ้มครองดีกว่าผู้ถือหุ้นค่ะ หลังจากมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยส่งผลให้หุ้นกู้ เอ ที วัน ของธนาคารอื่นๆเนี่ยปรับตัวลดลงด้วยค่ะ เพราะว่านักลงทุนกังวลว่าพันธบัตรที่ถือเอาไว้อาจจะเผชิญกับชะตากรรมเดียวกันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการตัดสินใจลดมูลค่าพันธบัตร เอ ที วัน ของ Credit Suisse เป็นศูนย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลลบต่อตลาด เอ ที วัน ทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ มาถึงจุดนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมก็คงตั้งคำถามกันว่าอ้าวแล้วกองทุนที่เป็น Top Pick ของบล.เกียรตินาคินภัทรแล้วก็ที่รายการ Fund Spot ได้แนะนำไปเนี่ยมีการลงทุนในหุ้นหรือว่าหุ้นกู้ของ Credit Suisse บ้างไหมได้รับผลกระทบยังไงนะคะทาง KKPS เราเนี่ยก็ได้ไปตรวจสอบมาให้แล้วค่ะก็พบว่ากองทุนที่เป็น Top Pick เนี่ยมีการลงทุนในหุ้นของ Credit Suisse ที่น้อยมากๆเลยทีเดียวนะคะอย่างกองทุน KKP พี จี อี ที่เป็นกองทุนหุ้นโลกแบบ Passive รายการ Fund Spot เราก็เคยแนะนำไปด้วยเนี่ยนะคะก็มีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นของ Credit Suisse เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองหรืออย่างกองทุน เอส ซี บี อี ยู อี คิว นะคะก็มีสัดส่วนการลงทุนในหุ้น Credit Suisse เนี่ยน้อยมากๆเช่นเดียวกันค่ะ หรือถ้าเราอยากจะไปดูกันที่กองทุนที่เป็นตราสารหนี้นะคะก็มีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นกู้ของ Credit Suisse เนี่ยต่ำค่ะหรือว่าแทบจะไม่มีเลยนะคะตาม chart box ที่เห็นนี้เลยค่ะอย่างกองทุน PIMCO จี ไอ เอส Income ซึ่งเป็น Master Fund ของกองทุน ยู จี ไอ เอส ที่ Fund Spot ได้เคยแนะนำไปนะคะเขาก็มีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นกู้ของ Credit Suisse แค่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและมีสัดส่วนของ เอ ที วัน ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เองค่ะหรือ PIMCO จี ไอ เอส Global Bond Master Fund ของ เค ที Bond เนี่ยนะคะก็มีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นกู้ Credit Suisse อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และเป็น เอ ที วัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งก็กระทบน้อยมากๆไม่ต้องกังวลกันไปนะคะทีนี้เรามาดูกันที่คำแนะนำการลงทุนของทาง KKPS เราในช่วงนี้นะคะเรายังแนะนำให้หลีกเลี่ยงของสินทรัพย์เสี่ยงค่ะไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่า High Yield Bond นะคะในภาพรวมเนี่ยเรายังแนะนำให้ Stay Defensive ต่อไปค่ะแล้วก็เรายังคงคำแนะนำ Overweight สินทรัพย์ปลอดภัยนะคะอย่าง Investment Grade Bond ตราสารหนี้ที่มีคุณภาพสูงทองคำแล้วก็เงินสดค่ะทั้งนี้นะคะสำหรับนักลงทุนหรือคุณผู้ชมนะคะที่มีสัดส่วนการลงทุนอยู่ใน Investment Grade Bond เราแนะนำให้ถือต่อไปค่ะแล้วก็จะแนะนำให้มีการเข้าซื้อเพิ่มอีกครั้งเมื่ออัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีอยู่ที่ระดับ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเช่นเดียวกันนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมหรือนักลงทุนเนี่ยถือทองคำอยู่นะคะหากมีอยู่แล้วก็ให้ถือต่อไป Let Profit Run ค่ะแต่ยังไม่แนะนำนะคะให้มีการเข้าใหม่ในตอนนี้เพราะว่าอาจจะติดดอยได้นะอย่างที่รายการกองไหนกองนั้นนะคะได้เอามาให้ดูทั้งหมดในคลิปนี้ก็จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ทางบล.เกียรตินาคินภัทรแนะนำนะคะที่เป็นเรื่องราวของการลงทุนเนี่ยได้รับผลกระทบจากประเด็นแบงก์ล้มในสหรัฐในยุโรปเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆหรือว่าแทบไม่มีเลยนะคะถ้าหากว่ามีเหตุการณ์ใดๆนะคะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะทางรายการของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นรายการต่างๆในช่องของ YouTube ใน EDGE Invest นะคะเราจะมีการอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังอย่างทันท่วงทีอย่างแน่นอนเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะคะ EDGE Invest รับรองได้เลยค่ะว่าจะไม่พลาดทุกเหตุการณ์สำคัญและสำหรับวันนี้นะคะรายการกองไหนกองนั้นและปริมปานวลิตต้องขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile